สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเดียนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ตอนนี้เรามาออกงานออกบูธต่อโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ไปดูในงาน Moter Expo แล้วก็จองมานะคะ บางคนมีปัญหาว่าได้ใบจองมาแต่ไม่ได้รถนะคะ โปรโมชั่นแรงแต่รับรถไม่ได้ เดี๋ยวบอกเลยว่าเรามาต่อโปรโมชั่นที่แรงและรับรถได้จริงนะคะสำหรับนิสสันอเมริกา และงานมีถึงวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ก็ลูกค้าที่อยู่แถวนี้นะคะ เข้ามาทักทาย เข้ามาดูโปร เข้ามาดูตัวรถก่อนได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยู่ไกลนะคะ เราก็ไม่สะดวกเข้ามาสามารถซื้อออนไลน์กับเซลเดียได้นะคะ เพราะว่าซื้อออนไลน์กับเซลเดียก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเราโอนเงินเข้าบริษัททุกบาททุกสตางค์อยู่แล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเดียยังขยายต่อโปรให้นะคะสำหรับโปร Moter Expo และในงานค่ะเรามีทั้งนิสสัน Almera นะคะ แล้วก็นิสสัน kicks เข้ามาให้ลูกค้าเลือกชมกันนะคะ ในส่วนของตัว Terra แล้วก็ Navara เราไม่ได้เอามาโชว์ในบูธเนาะแต่สามารถมาถามหาโปรกันได้นะคะ เพราะว่าโปรเนี่ยเราก็ยังมีมาให้อย่างต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวรุ่นแรกเลยค่ะ เดี๋ยวพารวมๆดูบรรยากาศในบูธนะคะ ตรงนี้จะเป็นรุ่น Almera นะคะ Almera เรามีทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นย่อยนะคะ มีตัวท็อปคือรุ่น วี แอล มีรุ่นรองท็อปคือ V นะคะ รุ่นกลางคือ อี แอล และตัว E คือตัวเริ่มต้นนะคะ ทุกรุ่นนะคะก็จะมีโปรดาวเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยศูนย์ก็ได้นะคะ หรือใครชอบเป็นสไตล์ชุดแต่งก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับโปรในงานอย่างที่ได้บอกเนาะโปรในงาน Moter Expo โปรในงานนี้นะคะที่ Future Park หรือว่าจะเป็นโปรออนไลน์นะคะ เดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวจัดให้โปรเดียวกันต่อโปรให้ถึงแค่วันที่ ยี่สิบ นี้เท่านั้นนะคะ ก็ตามวันที่บูธยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเดียพาดูรอบๆแล้วกันเนาะอย่างตัว Almera ตัวนี้ที่เราเอามาโชว์นะ จะเป็นตัวที่ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบมีชุดแต่งหรือไม่มีชุดแต่งนะคะ อย่างตัวนี้เราเอามาโชว์เป็นตัวท็อป ตัวท็อปเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยครบเลย เตือนก่อนชนช่วยเบรกฉุกเฉิน เตือนออกนอกเลน เตือนจุดอับสายตา มีอ่า wireless charger ให้ มี cruise control ให้ มีระบบ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ แล้วก็เป็น Eco Car ที่สามารถสั่งสตาร์ททางมือถือ แล้วก็ทางรีโมทได้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเดียวเดียพาไปดูของตัว Kicks ด้วยนะคะ ตัว Kicks ตัวนี้พูดเลยว่าก็ยังคงขายดีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในงานหรือว่านอกงานหรือทางออนไลน์ ทางนิสสันอเมริกาเรายังมี Kicks พร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีเหมือนเดิมนะคะ และโปรโมชั่นที่ให้ไปก็อย่างที่ได้บอกเนาะเป็นโปรที่รับรถได้จริงนะคะ ใครที่มีใบจองอยู่แล้วนะคะ ติดขัดปัญหาเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ได้ใบจองมาแล้วไม่ได้ของแถมตามที่คุยกันไว้ หรือได้ใบจองมา เงื่อนไขไม่ตรงตามที่คุยกันไว้อย่างในงานนะคะ ก็เจ็บมาจากไหนนะคะ ก็มาหาเซลล์เดียได้นะคะ ก็จะจัดโปรดีๆให้แล้วก็รับรถได้จริงด้วยนะคะ และสำหรับโปร Kicks นะคะในงานที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ เรายังจัดให้เหมือนที่ Motor Expo เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราให้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สี่สิบแปด งวดเลย แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าราชการ หรือว่าเป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกอ่าแบบละหมื่นด้วยนะคะ ราชการได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ค่ะ ลูกค้าเก่าได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น นะคะ และโปรดอกเบี้ยศูนย์นะคะ ก็สามารถรับรถได้เลยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของแถมอื่นๆส่วนลดอีกเยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ในส่วนของตัว Kicks ตัวนี้นะ อย่างที่ได้บอกเนาะมีรถให้เลือกรับได้เลยทุกรุ่นทุกสีนะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่อยากจะเอาไปใช้กับบ้านปีใหม่นี้นะเดี๋ยวบอกเลยว่าอย่าตัดสินใจนาน เพราะว่าเรามีรถให้ลูกค้าแล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยทีมงานเราอะพร้อมทำไฟแนนซ์ให้เลยนะคะ ผลก็ออกไวด้วยนะคะใน Kicks รุ่นนี้นะที่เราเอามาโชว์ก็จะเป็นตัวท็อปเป็นตัว วี แอล นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็ปกติสีแดง สีส้มนะคะ สีหายากของเรามีนะคะ แต่ว่าอย่างสีขาวหลังคาดำเทาหลังคาดำนะ เรามีตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าของเราสต็อกแน่นนะคะ แล้วรถเราไม่ใช่รถเก่า ไม่ใช่รถค้างสต็อกนะ รถเราสั่งมาใหม่จากโรงงานนะคะรถลงทุกเดือน บอกได้เลยว่าโปรที่เราให้นะ เยอะรถก็เป็นรถใหม่นะคะ แล้วก็รับรถได้จริงนะคะ ไม่เสียอารมณ์ไม่เสียบรรยากาศในการรับรถแน่นอน ใครสนใจเข้ามาสอบถามได้ค่ะ หรือโทรมาได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม ค่ะ หรือจะ add ไอ ดี ไลน์เดียมาก็ได้นะคะ จะมี at sign นะคะ D E A R D A ค่ะ แล้วก็ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรทักมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนละกันเนอะตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะแล้วอ้อเดี๋ยวลืมบอกไปบูธฟิวเจอร์เรานะคะ ตั้งอยู่ตรงชั้นหนึ่งเลยนะคะบริเวณลานน้ำพุเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมามาทักทายกันได้ค่ะ เราพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ